Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้เราจะมาพูดถึง mobile suit ที่มีชื่อว่า Freedom Gundam ในวงเล็บ Meteor นะครับ ตัวนี้ก็เป็นประเภทป้องกันนั่นเองนะ ที่ยืนอยู่แนวหน้านะครับผมสาย LETHAL นะครับความถนัดภูมิประเทศของเขาก็คือบนอวกาศจะได้รับโบนัสนะครับ ส่วนพื้นดินก็สามารถลงได้นะครับ ส่วนน้ำเนี่ยจะสูญเสียค่า status นะครับ เรามาดูค่า status ของเขากันว่าจะเป็นยังไงนะ ตัวนี้อย่าลืมนะครับ เป็นประเภทป้องกันนั่นเองนะ เอช พี จะอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน นะครับ โจมตี beam สองร้อย โจมตีวัตถุ สองร้อย ป้องกัน beam สองพันห้าร้อย ป้องกันวัตถุ สองพัน นะครับ critical damage อยู่ที่ ยี่สิบหก นะ แม่นยำ สองร้อยแปดสิบสอง หลบหลีก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ว่องไว สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็ฟื้นฟู เอ็น สามร้อยหกสิบสาม นะครับ จากค่า status นี้แล้วก็บวกกับว่าเขาเป็นประเภทป้องกันนะครับผม เอ่อ ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า ป้องกันเนี่ยเยอะนะครับ สองพันห้าร้อย สองพัน นะครับ ตามนี้นะ ส่วนเรื่อง damage เนี่ยน่าจะใช้อะไรไม่ได้นะครับ เออ ป้องกันอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill เขากันว่าเขาจะเอื้อให้กับทีมมากน้อยแค่ไหนนะ เริ่มแรกนะครับ skill ขณะเริ่มต่อสู้นะ มีชื่อว่า Meteor นะครับ ขณะเริ่มต่อสู้เนี่ยพรรคพวกทั้งหมดนะครับ จะมีการอัพค่าป้องกันลำแสง beam ในรูปแบบ chain ให้นะครับ อัพค่าป้องกันธาตุวัตถุในรูปแบบ chain ให้ด้วยนะครับค่าตั้งต้นในการอัพจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ แล้วก็จะไปต่อให้อีกหนึ่งหน่วยต่อหนึ่ง chain นั่นเองนะ มีการป้องกันแปลง เอช พี ในวงเล็บความเสียหายให้ด้วยนะครับผม ส่วนตัวเองเนี่ยจะติดสถานะฝ่าวิกฤตโจมตีนะครับ อันนี้ก็มาแบบแปลกๆนิดนึงนะ ฝ่าวิกฤตโจมตีตัวเองนี่ไม่ใช่ damage นะ แต่ว่ามีการเพิ่ม damage ให้นะครับ อัตราในการเพิ่มความเสียหายก็จะให้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งชนิดนะครับมีการสร้างความต้านทานกับดักนะครับ สร้างความต้านทานทำลายยุทโธปกรณ์ในวงเล็บโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีตรงตัวนะครับผม ติดสถานะ limit break แบบบวกให้นะครับ บวก limit break ให้กับตัวเองอยู่ที่เลเวลห้านะ แล้วก็ตั้งค่าเลเวล limit break ให้กับตัวเองด้วยนะครับ สุดท้ายมีการลด suppression ให้กับตัวเองด้วยนะครับ อัตราในการลดก็คือลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ต่อมาจะเป็น skill ธรรมดาที่สองนะครับ มีชื่อว่า Barena Plasma Beam Cannon นะครับ โจมตีแนวหน้านะ ลำแสง beam ก่อสภาวะสร้างความเสียหายต่อ อี เอ็น นะครับ เอ่อ เรื่องของการสร้างความเสียหายเนี่ย อัตราในการลดคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สอง ครั้งนะครับ โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีในรูปแบบ chain ด้วยนะ ความรุนแรงก็จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง chain นะครับโจมตีตรงตัว โจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกตินะครับ อันนี้ทะลุต้านผิดปกติจะเป็นการก่อสภาวะใช้ อี เอ็น เป็นไปไม่ได้นะครับผมตรงนี้นะ แล้วมีการติดสถานะ Suppression ใส่ด้วยนะครับ Suppression เนี่ยจะโดนอยู่ที่เลเวลห้าด้วยกันนะครับผม พรรคพวกทั้งหมดจะมีการบล็อกศูนย์ความเสียหายลำแสง beam ในรูปแบบ chain นะครับ แล้วก็บล็อกศูนย์ความเสียหายธาตุวัตถุในรูปแบบ chain ด้วยนะ ค่าอัตราในการบล็อกคือหนึ่งล้านห้าแสนหน่วยนะครับผม แล้วก็จะบล็อกไปต่ออีกเอ่อสองแสนต่อห้าสิบ chain นะครับ ถ้าหากว่าถึงห้าสิบ chain ก็จะมีค่าบล็อกเพิ่มมาให้อีก สองแสนนั่นเองนะ ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ถ้ามีเอ่อหนึ่งร้อย chain นะครับผมก็จะบวกเข้าไปอีกนั่นเองนะครับ ส่วนตัวเองนะครับจะมีการติดสถานะ limit break แบบบวกนะครับ ก็จะบวก limit break ให้กับตัวเองอยู่ที่เลเวลห้านะ และตั้งค่าเลเวล limit break ด้วยนะครับ มีการลด suppression ด้วยนะครับผม อัตราในการลด suppression เนี่ยจะลดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับให้กับตัวเองนะ ยานแม่ฝั่งตัวเองนะครับ จะมีการติด limit break ให้ด้วย แล้วก็ตั้งค่าเลเวล limit break ด้วยนะครับ อันนี้ก็เลเวลห้าเหมือนกันนะครับ แล้วมีการลด suppression ให้กับยานแม่ด้วยก็ลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับ ต่อมาจะเป็นสกิลธรรมดาที่สามนะครับ มีชื่อว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร High Energy Beam Cannon นะครับ โจมตีแนวหลังนะครับผม ลำแสง beam ก่อสภาวะสร้างความเสียหายต่อ อี เอ็น นะครับ อันนี้เขาเขียนว่าอัตราในการลดคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็น่าจะยิงแค่นัดเดียวนะ ตรงนี้ โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โจมตีในรูปแบบ chain ด้วยนะ ความรุนแรงก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับ มีการโจมตีตรงตัวด้วย แล้วก็โจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกตินะครับผม อ่า อันนี้ก็จะมีการก่อสภาวะใช้ อี เอ็น เป็นไปไม่ได้นั่นเองนะครับผม มีการติดสถานะ Suppression นะครับ Suppression ตรงนี้ก็จะโดนอยู่ที่เลเวลห้าด้วยกันนะครับผม ใส่ศัตรูนะ พรรคพวกทั้งหมดนะครับ จะมีการเพิ่มพลังป้องกันลำแสง beam เพิ่มพลังป้องกันธาตุวัตถุนะครับ อัตราในการเพิ่มจะเพิ่มให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ แล้วก็ติดสถานะเกราะเบาให้ด้วยนะครับผม เอ่อ เรื่องของเกราะเบาเขาแยกมาให้เลยนะว่าติดอยู่ที่ สามสิบ วิด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะ มีการติดสถานะ barrier คุ้มครองนะครับ ความทนทานของ barrier คุ้มครองจะให้อยู่ที่ หนึ่งล้านหน่วย แล้วก็ damage ที่จะเข้าก็คือ หนึ่งหมื่น หน่วยนั่นเองนะครับผม พื้นที่ศัตรูจะมีการติดสถานะกับดักด้วยนะครับ กับดักอยู่ สาม อย่างนะ ก็จะเป็นเรื่องของการชาร์จ อี เอ็น แล้วก็กับดักโจมตี beam กับดักโจมตีวัตถุนะครับ จะโดนสถานะความเสียหายเช่นเดียวกันนะครับผม ก็จะโดนความเสียหายอยู่ที่ ห้าแสน หน่วยนั่นเองนะครับ จำนวนในการวางกับดักแต่ละชนิดจะวางอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้งด้วยกันนะครับ ต่อมาจะเป็นท่าไม้ตายธรรมดาที่สี่นะครับ มีชื่อว่า เอ็ม เอ เอ็กซ์ สองร้อย Beam Sword นะครับ โจมตีทุกตัวนะ ลำแสง beam โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีในรูปแบบ chain นะครับ ความรุนแรงของ chain จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain เหมือนเดิมนะ โจมตีตรงตัวนะครับผม แล้วก็มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะดาวพลังโจมตีลำแสง beam ในรูปแบบ chain ดาวพลังโจมตีธาตุวัตถุในรูปแบบ chain นะครับ อันนี้จะดาวอยู่ตรงที่นี่ สองหมื่นห้าพัน หน่วยนะครับผม แล้วก็จะลดไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นะ ตรงนี้มีการ down ความเสียหาย critical ในรูปแบบ chain ด้วยนะครับ อันนี้จะแยกออกมาต่างหากนะ จะ down ลงไปอยู่ที่ หนึ่งพัน หน่วยนะครับ แล้วก็จะลดไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นั่นเองนะครับ ต่อมามีการตั้งค่าเลเวลสูงสุด Limit Break ให้กับฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผม ก็เรียกง่ายๆว่าไม่ให้มันเต็ม ห้า แล้วนะครับ ประมาณนี้นะ ในการที่ตัวนี้บังคับให้ตั้งค่าเลเวล Limit Break สูงสุดนะครับ ก็จะถูกตั้งไปอยู่ที่เลขศูนย์นะครับผม ต่อมามีการติดสถานะ Suppression ด้วยนะครับผม Suppression ก็จะโดนไปอยู่ที่เลเวลห้าด้วยกันนะครับพรรคพวกทั้งหมดนะ จะมีการอัพค่าป้องกันลำแสง beam ในรูปแบบ chain อัพค่าป้องกันธาตุวัตถุในรูปแบบ chain นะครับผม ค่าตั้งต้นเนี่ยจะให้มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน หน่วย แล้วก็จะให้ต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain นะครับ ต่อมาตัวเองมีการติดสถานะ Limit Break แบบบวกนะครับ แล้วก็ตั้งค่าเลเวล Limit Break ด้วยนะ อันนี้ก็จะให้อยู่ที่เลเวลห้าครับผม ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายนะครับ ท่าไม้ตายมีชื่อว่าโจมตีรุนแรงต่อเนื่องนะ โจมตีทุกตัวนะครับผม ลำแสง beam บวกธาตุวัตถุนะครับ ติดชะงักก่อสภาวะสร้างความเสียหายต่อ อี เอ็น ด้วยนะครับ อันนี้จะโดนอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สี่ ครั้งนะครับผม ความเสียหายต่อ อี เอ็น นะ แล้วก็มีการโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โจมตีในรูปแบบ chain ความรุนแรงจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับ ตรงนี้โจมตีตรงตัวนะครับ แล้วก็โจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกตินะครับ จะโดนก่อสภาวะใช้ อี เอ็น เป็นไปไม่ได้นั่นเองนะ แล้วก็ถัดมาจะมีการตั้งค่าเลเวลสูงสุด Limit Break ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันคือบังคับให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตั้งค่าเลเวลสูงสุด Limit Break อยู่ที่เลเวลศูนย์นะครับผม ติดสถานะ Suppression ด้วยนะครับ Suppression รอบนี้เป็นเรื่องของท่าไม้ตายนะ ก็จะถูกไปบวกอยู่ที่เลเวลเจ็ดนั่นเองนะครับ อ่าต่อมาจะมีการล้างอัพพลังโจมตีลำแสง beam ในรูปแบบ chain นะครับ ล้างอัพพลังโจมตีธาตุวัตถุในรูปแบบ chain ด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะล้างออกไปให้ พรรคพวกทั้งหมดนะครับ จะมีการติดสถานะ barrier คุ้มครองนะครับ ความทนทานของ barrier เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหน่วยนะครับผมในตรงนี้นะ เออ ใช่ไหม เออไม่ใช่หนึ่งล้านดิ สิบล้านนะครับผม เออ อยู่ที่ สิบล้านหน่วยนะครับ แล้วก็ damage ที่จะเข้าก็คือ หนึ่งหมื่น นั่นเองนะครับผม แล้วก็มีการฟื้นฟู อี เอ็น ให้ด้วยนะครับ อัตราในการฟื้นฟู อี เอ็น จะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม ยานแม่ของตัวเองนะ จะมีการติดสถานะ Limit Break แล้วก็ตั้งค่า Level Limit Break ให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะตั้งให้อยู่ที่ Level ห้า ด้วยกันนะ มีการลด Suppression ให้นะครับผม อัตราในการลดจะลดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตาย LETHAL นะครับผมมีชื่อว่า High Max Full Burn and เอ็ม เอ เอ็กซ์ สองร้อย Beam Source นะครับ เงื่อนไขในการใช้งานก็คือเกมดำเนินไป สามสิบ วิท่านี้ก็จะออกมาโดยอัตโนมัตินะครับผม โจมตีทุกตัวนะครับลำแสง beam บวกธาตุวัตถุนะ ติดชะงักก่อสภาวะสร้างความเสียหายต่อ อี เอ็น นะครับ อันนี้ก็จะโดนเหมือนกันคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สี่ ครั้งนะครับผม โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีในรูปแบบ chain นะครับความรุนแรงยังเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง chain นะ โจมตีตรงตัว แล้วก็โจมตีทะลุความต้านทานสภาวะผิดปกติด้วยนะครับ จะโดนสถานะอ่า ก่อสภาวะ อี เอ็น รั่วนะครับผมจำนวนในการรั่วไหลนะครับ จะอยู่ที่ ห้าสิบ หน่วยนะ ส่วนปริมาณก็จะ สิบหก ครั้งต่อ หนึ่ง วินะครับ แล้วก็มีการก่อสภาวะใช้ อี เอ็น เป็นไปไม่ได้ด้วยนะครับผม อันนี้คือทะลุเลยนะครับ ถัดมามีการติดสถานะ limit break แบบลบนะครับผม จะลบ limit break ศัตรูนะครับ ลบไปอยู่ที่เลเวล ห้า นั่นเองนะครับ แล้วก็ติดสถานะ Suppression ให้ด้วยนะครับ Suppression รอบนี้ใส่ให้เลยครับ สิบ นะครับผม ใส่ให้ สิบ เลเวลกันไปเลยนะครับ ก็ถือว่าเต็มที่แล้วนะ ส่วนตัวเองนะครับ จะมีการติดสถานะรักษาสภาวะผิดปกตินั่นเองครับ เรามาสรุปกันนะครับผม ตัวนี้เป็นประเภทป้องกันนะครับที่ เอ่อจะเน้นไปในเรื่องของ Suppression นะครับผม อ่า คือจะทำให้ Suppression ของฝั่งตรงข้ามนะ เออเต็มสิบในท่าไม้ตาย LETHAL นะครับ แล้วก็จะไปในทิศทาง คือเขาเป็นสายป้องกัน แต่ว่า เขาเล่นก่อกวนโดยการไม่ให้ใช้ อี เอ็น นะครับ แล้วก็ใช้ อี เอ็น เป็นไปไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับ ทำให้ อี เอ็น รั่วด้วยนะครับผม มันจะเน้นไปในทิศทางนี้เลย อ่า ไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ท่าไม้ตายประมาณนั้นนะครับ แต่ว่า อืม อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นมุกเก่าหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ในยุคสมัยนี้มันมี skill ที่ เมื่อใช้ skill แล้วอ่ะเขาบังคับเลยว่าท่าต่อไปจะเป็นท่าไม้ตาย โดยที่ไม่ได้สนใจเลยนะว่า อี เอ็น มันเต็มหรือเปล่านะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้มากได้น้อยขนาดไหนนะสำหรับตัวนี้นะครับผม แต่เท่าที่ผมสังเกตมาก็คือไม่ค่อยมีคนเล่นนะ ก็คิดว่าน่าจะไม่ค่อยได้ผลนะอ่าสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ไม่ค่อยได้ผล เพราะฉะนั้นเป้าหมายต่อไปนะครับเอ่อสำหรับการเล่นตัวนี้เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการทำให้ยานแม่เนี่ยมีการติดสถานะ limit break นะครับ แล้วก็ลดความรุนแรงของ suppression ลงไปนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะมีข้อดีด้วยนะ เออ อีกข้อหนึ่งคือทำให้ทีมของเราอ่ะโดนสถานะ suppression เนี่ยเบาลงนะครับผมตรงนี้นะ มันมันก็จะมีข้อดีของมันอยู่ แต่ว่า มันจะไหวไหมล่ะที่มีข้อดีอย่างเดียวแล้วเออเราเปลืองไปหนึ่งเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้ผมพูดตามตรงนะว่าไม่ค่อยสนับสนุนในการให้เล่นนะครับอ่าเพราะว่าคิดว่ามันมีตัวอื่นที่มันน่าใช้มากกว่านี้นะครับผมแต่ถ้าหากว่าคุณไม่มีตัวอื่นที่ว่ามาก็ตัวนี้ก็จะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับในการเล่นนั่นเองนะอ่าสรุปง่ายๆเลยก็คือเป็นตัวป้องกันที่เน้นไปในทิศทาง ให้ ฝั่งตรงข้ามใช้ อี เอ็น เป็นไปไม่ได้นะครับเออห้ามใช้ท่าไม่ตายห้ามอะไรแบบนี้นะแล้วก็ลด ค่าสถานะ Suppression ให้ damage มันเบาลงนะครับผมทีมเราจะได้อยู่รอดนั่นเองนะสำหรับตัวนี้นะครับ โอเคครับผมถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามด้วยนะครับขอให้มีความสุขกับเกมครับ